สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ ฮุนเซนกระสันรอบสาม ช่วงนี้ก็มีเรื่องคุยกันซ้ำๆซากๆ เบื่อมั่งไม่เบื่อมั่งอยู่ สองถึงสาม เรื่อง เรื่องแรกเรื่องศึกไทยเขมรยกที่สาม เรื่องที่สอง เรื่องเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์และเรื่องที่สาม เรื่อง New World Order ทรัมป์กำลังสถาปนาสหรัฐเป็นรัฐบาลโลก ต้องบอกว่าล้วนบูชนิดจอตุงไปตุงมาทั้งสามเรื่องเลยเชียว เรื่องยกสามต้องระวัง ต้องเข้าใจอารมณ์นักพนันตอนใกล้หมดตูดมันหน้ามืดตายเป็นตาย ในกระเป๋าเหลือเท่าไหร่ขอปกตาสุดท้ายตาเดียวให้มันรู้แล้วรู้แรดไปเลย ฮุนเซนพักนี้ก็นักพนันที่กำลังหมดตูดนั่นแหละ เมื่อวาน เจ็ด มกราคม แถลงในวันครบรอบชนะเขมรแดง ถ้าฮุนโมหลอกคนเขมรเสร็จลงท้ายแว้งใส่ไทย อวดเก่งอวดกล้าท้าตีท้าต่อย แสดงว่าเท่าฮุนหลังจากแพ้ไทยชนิดไม่มีราคาต่อรอง คงแค้นทหารไทยและนายกอนุทินมาก แค้นมันต้องชำระ จะชำระให้สะใจมันก็ต้องก่ออุบัติเหตุให้เกิดก่อนช่วงเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์สร้างความตื่นตระหนกให้ชาวบ้านอพยพเคลื่อนย้าย เพื่อจะได้ไม่ต้องมีการเลือกตั้งประมาณนั้น คนหน้ามืดมันทำได้ทั้งนั้น อย่าไปถามถึงเหตุผล ยิ่งผมอ่านโพสต์ของคุณพีรชาติอินตาด้วยแล้ว ค่อนข้างเชื่อว่าเป็นไปได้สูงที่รอบสามจะเกิดก่อนวันเลือกตั้ง พีรชาติอินตาโพสต์ไว้อย่างนี้ครับ ล่าสุดผมได้รับรายงานยืนยันจากแนวหน้าชายแดน สถานการณ์ระหว่างไทยกัมพูชาไม่ปกติอย่างที่หลายคนคิดครับ ภาพที่เห็นในข่าวทั่วไปอาจดูเงียบสงบ แต่ข้อมูลเชิงลึกชี้ชัดว่า เรากำลังขยับเข้าใกล้จุดปะทะระลอกสาม สัญญาณเตือน โอเสม็ดสั่งปิดตายอพยพด่วน เริ่มต้นที่หน้าด่านช่องจอม ฝั่งกัมพูชาหรือชุมชนโอเสม็ดตอนนี้กลายเป็นพื้นที่สีแดงไปเรียบร้อยแล้วครับ มีคำประกาศปิดตาย ห้ามชาวบ้านเข้าพื้นที่ จนชาวกัมพูชาต้องแหกขนของหนีกันกลางดึก ทิ้งร้านรวงแบบไร้กำหนดกลับ วิเคราะห์แนวหน้า ในทางยุทธวิธีนี่คือการล้างพื้นที่เพื่อเตรียมช่องทางให้อาวุธหนักเคลื่อนที่ได้สะดวกและป้องกันพลเรือนกีดขวาง หากมีการเปิดฉากยิงอาวุธหนักใส่กันครับ จากจุดปะทะช่องบกกับเกมยิงอย่างเชิงพิกัดที่เนินสี่หกเก้า แม้ฝั่งโน้นจะอ้างว่าเผาขยะแล้วระเบิดแต่ทางเรายืนยันชัดเจนว่ามันคือกระสุนปืนคอ ในทางทหารเรียกยุทธวิธีนี้ว่า probing fire หรือการหยั่งเชิงเพื่อหาพิกัดเป้าหมายและทดสอบการตอบโต้ของไทยก่อนที่จะเริ่มระดมยิงจริงในอนาคตครับ ยุทธศาสตร์ล้อมกรอบ ถังแตกแต่ต้อง all in เพื่อชิงสูงคืน ล่าสุดมีรายงานการเสริมกำลังเป็นแนวยาวตั้งแต่ช่องสายตะกูบุรีรัมย์บีบมาจนถึงช่องจอมสุรินทร์หวังใช้จำนวนเข้าข่ม เพื่อกดดันไทยให้คายพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างช่องคลากมุมและช่องระยีคืนครับ ทำไมเขาถึงยอมเสี่ยง เพราะสองจุดนี้คือหลังคาบ้านใครยืนอยู่ตรงนั้นก็จะเห็นไส้พุงการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายหมด แม้กัมพูชาจะบอบช้ำจากรอบก่อนและเศรษฐกิจในประเทศกำลังแย่ แต่เขาจำเป็นต้อง all in ชิงจุดนี้คืนเพื่อความได้เปรียบทางทหาร และใช้สงครามเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศเขาด้วย แต่บอกเลยว่าฝ่ายเราตรึงกำลังเต็มพิกัดพร้อมบวกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเฝ้าระวัง สถานการณ์นับจากวินาทีนี้ไปคือช่วงเวลาที่ต้องตื่นตัวแต่ไม่ตื่นตูมครับ ขอให้ทุกท่านเกาะติดข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้และส่งกำลังใจให้รั้วของชาติแนวหน้าทุกคนที่กำลังทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของเรา ผมจะยังคงเกาะติดสถานการณ์และเช็คข้อมูลกับสายข่าวหน้าแนวอย่างต่อเนื่องหากมีความเคลื่อนไหวผิดปกติหรือมีการยกระดับสถานการณ์ในระดับถัดไปผมจะรีบนำข้อมูลเชิงลึกรายงานด่วนให้ทราบทันทีครับ อธิปไตยเหนือแผ่นดินไทยจะไม่ยอมให้ใครล้ำเส้นแม้แต่นิ้วเดียว พีรชาติอินตา เห็นไหม สงครามหน้ามืดฮุนเซนสั่งทหารเขมรไปตาย เมื่ออ่านที่คุณพีรชาติอินตาโพสต์แล้วมันมีความน่าจะระเบิดในเดือนมกรานี้แน่ มาคุยเรื่องที่สอง คือเรื่องการเลือกตั้งบ้าง พูดกันตามราคาหน้าเขียงพรรคภูมิใจไทยโอกาสมาอันดับหนึ่งสูงมาก นายกอนุทินมือปราบฮุนเซนถือตั๋วนายกอนุทินรอบสองอยู่ในมือแล้ว เรื่องที่ต้องลุ้นมีว่าใครจะมาเป็นพรรคอันดับสอง สาม สี่ ห้าระหว่างพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยพรรคกล้าธรรมพรรคประชาธิปัตย์ และไล่เรียงลงมาระดับพรรคมากกว่าสิบและต่ำสิบก็มีพรรคพลังประชารัฐของคุณตรีนุชเทียนทองพรรครวมไทยสร้างชาติของคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค พรรคไทยภักดีของหมอวรงค์เดชกิจวิกรม พรรครักชาติของดอกเตอร์เจตโทนวนิก พรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ พรรคเสรีรวมไทยของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท พรรคเศรษฐกิจของพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ พรรคไทยก้าวใหม่ของศาสตราจารย์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ พรรคประชาชาติของพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง และพรรคโอกาสใหม่ของนายจตุพรบุรุษพัฒน์ ไล่เรียงจากพรรคเข้าวินเข้าเพลสและติดอันดับรองรองลงมาจากระดับหนึ่งร้อยสสจนถึงระดับหนึ่งสสก็น่าจะเป็นพรรคเหล่านี้ ที่ลุ้นกันมากว่า ถ้าพรรคภูมิใจไทยมาได้อันดับหนึ่งได้สสระดับหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนขึ้นไป จะมีพรรคไหนเป็นพรรคร่วมรัฐบาลได้บ้าง โจทย์คันหัวยิกก็อยู่ตรงว่า เจ้าของพรรคประชาชนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเขาประกาศจะไม่ร่วมเป็นรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทย ขณะเดียวกันพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ประกาศว่าจะไม่ขอร่วมเป็นรัฐบาลกับพรรคกล้าธรรมของณัฐอย่างทนได้ ดูแล้วเห็นท่าการตั้งรัฐบาลใหม่ยุ่งตายห่า เพราะถ้าภูมิใจไทยเป็นแกนจัดตั้งเกิดภาคบังคับก็ต้องตัดทิ้งพรรคประชาชนไปเลย ถ้าจะเอาพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมก็ต้องไม่มีพรรคกล้าธรรมของผู้กองธรรมนัสในรัฐบาล ทำนองเดียวกัน ถ้าเอากล้าธรรมร่วมก็จะไม่มีประชาธิปัตย์ จากประมาณการพรรคที่คาดว่าจะได้สสระดับ สี่สิบถึงหนึ่งร้อย คนขึ้นไปซึ่งมีจำนวนพอร่วมตั้งรัฐบาลได้ นอกจากภูมิใจไทยก็มีประชาชนเพื่อไทยกล้าธรรมประชาธิปัตย์เป็นหลัก นอกนั้นกระจายกันไปเป็นพรรคเกินสิบบ้างต่ำสิบบ้าง เมื่อดูตามเงื่อนไขของแต่ละพรรคใหญ่แล้ว ก็เหลือพรรคที่ไม่มีเงื่อนไขและไม่เกี่ยงงอนพรรคอื่นที่จะมาร่วมด้วยก็มีแต่พรรคเพื่อไทยเท่านั้น เพราะไม่มีเงื่อนไขปฏิเสธที่พรรคอื่นๆเช่นพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไทยภักดีรักชาติโอกาสใหม่จะเข้ามาร่วม ถ้าจะมีก็คงเป็นพรรคไทยภักดีของคุณหมอวรงค์เท่านั้นที่เป็นฝ่ายปฏิเสธในการร่วม แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่าพรรคเหล่านั้นจะได้รับเลือกเข้าสภามากน้อยเท่าไหร่หรือไม่ได้เลยนั่นแหละคือเงื่อนไขบังคับ ส่วนพรรคนั้นพรรคนี้จะยี้หรือจะเยสประชาธิปไตยระบบเลือกตั้งเขาไม่เน้น ขอเพียงมีคะแนนพอได้เข้าสภาก็เป็นท่านผู้ทรงเกียรติแล้วเพราะประชาธิปไตยเลือกตั้งเขาเน้นปริมาณมือในสภา ไม่ได้เน้นคนดีคนเลวใช่ไม่ใช่ ถ้าเรื่องไหนมีมือมากยกให้ก็ถือว่าถูกว่าใช่ไร้ข้อโต้แย้ง เนี่ย ผมพูดบนสมการสมมุติว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลนะ แต่ถ้าเลือกตั้งแล้วผลออกมาพรรคอันดับหนึ่งไม่ใช่ภูมิใจไทย ก็ถือซะว่าที่คุยกันมาทั้งหมดนี้เป็นอุบัติเหตุจากการเผาขยะก็แล้วกัน ผมน่ะ อยากเป็นทศกัณฐ์แบ่งกายเป็นสิบกายซะจริงๆ จะได้มีสิทธิ์เข้าคูหากาพรรคที่ชอบคนที่ใช่ให้มันสมใจปรารถนา เพราะมีพรรคใหม่ๆคนใหม่ๆน่าสนใจที่อยากเลือกไปทำงานในสภาหลายคน เช่นหมอวรงค์ก็ดี ดอกเตอร์เจตก็ดี จตุพรบุรุษพัฒน์ก็ดี สุชัชวีก็ดี และคนอื่นๆอีกมาก แต่เสียดายแปลงเป็นสิบร่างไม่ได้ เลยมีแค่สองบัตร เลือกสสเขตกับเลือกพรรคเท่านั้น แต่อ้อ มีอีกใบ คือบัตรออกเสียงประชามติที่เขาถามว่า ท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ถ้าเห็นชอบก็กาในช่องเห็นชอบ ถ้าไม่เห็นชอบก็กาในช่องไม่เห็นชอบ ถ้าเป็นคนไม่รู้ร้อนรู้หนาว ไม่รู้ว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ก็กาในช่องไม่แสดงความคิดเห็น อ้าว แล้วกัน ฝอยเพลิน หมดเนื้อที่ซะแล้ว เลยอดคุยเรื่องทรัมป์เตรียมสถาปนาสหรัฐเป็นรัฐบาลโลก ไว้คราวหลังก็ได้ รอให้เขมรเขาสถาปนาอำนาจใหม่ซะก่อนก็ยังทัน เพราะเห็นว่าตอนนี้ชาวเขมรเริ่มตาสว่างกันแล้ว เส้นทางฮุนเซนคงไม่แคล้วต้องตามแมวไปแน่ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ